สวัสดีค่ะ ยายหล่อนสวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้ยายหล่อนได้เมนู <coughs> เมนูปลาหมึกนะคะปลาหมึก ปลาหมึกต้มมานะคะ ได้ปลาหมึกมาตัวเดียวนะคะ อ่าพอดีหลานอยากกินนะคะตลอดไปตลาดมา อืม <coughs> ไปตลาดมาได้ซื้อปลาหมึกมาฝากหลานนะคะ อืมเดี๋ยวกำลัง ต้มน้ำ ต้มน้ำ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ ใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้แล้วก็โหระพา ตะไคร้โหระพานะคะ แล้วก็ข่าสองสามแว่นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ ค่อยเอาลงไปอุ่นอีกนะคะ น้องใบบุญอยากกิน เลยซื้อมา อืม แพงก็แพง อืม <coughs> แพงก็อยากกิน อยากกินตั้งนานแล้วล่ะ อยากกินตั้งหลายปีแล้วล่ะค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อให้หลานกิน อ่ะ พอไปตลาดวันนี้ก็เลยซื้อมานะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าจะทำไงกินต้มนั่นแหละ ต้มแล้วก็ตัดแล้วก็จิ้ม จิ้มน้ำปูนน้ำปลาจิ้มซอสกินนี่แหละค่ะ อืม เด็กเนาะ เอาไปผัดก็ไม่ได้ อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ รอให้น้ำเดือดอีกสักนิดนึงนะคะ ค่อยมาดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะปลาหมึก ปลาหมึก นี่ค่ะ ได้ได้ปลาหมึกมาตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย มากินด้วยกันเด้อยายหล่อนก็ไม่เคย ยายหล่อนก็ ตั้งแต่เกิดมาก็มีครั้งเดียวนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่งจะได้ซื้อมาครั้งแรกครั้งเดียวนี่แหละ อืม เดี๋ยวจะทำกิน อันนี้อะไรมันเนาะนี่เนาะ ตัวมันหรือหัวมันเนาะนี่เนาะ เนาะ อ่ะ เอาจับยกขึ้นก็ได้มาเนี่ยอ่ะนี่ค่ะ เขาต้มมาให้เราแล้วนะคะ นี่ค่ะ อืม มันใช่ปลาหมึกไหมเนี่ย มันคล้ายคล้ายๆกับ ดาว อืม คล้ายๆเป็นดอกไม้เลยนะคะ เป็นดอกไม้เลยนะคะเนี่ย อืม เนี่ย ทำไงกินนะนี่เนาะ แต่น้องบุญบุญบอกว่าอยากกินลวก ลวกจิ้มนะคะ ลวกจิ้มเอา อืม โอ้ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วค่ะ อืม เอาลงมันจะพอดีหม้อไหมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หม้อเล็กไปบ่ ดูนะคะ โอ้ พอดีพอดี โอ้ พอดีนะคะ หม้อก็พอดี <coughs> อืม บุญปากมีเนาะใบบุญเอ้ยบุญปากมี เดี๋ยว เดี๋ยวยาย เดี๋ยวยายหล่อนหาฝาหม้อปิดก่อนนะคะ ยายหล่อนก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำแบบไหนกิน เนี่ยไม่แต่ บางคนก็ว่า ผัดเผ็ด บางคนก็ว่าผัดเผ็ด ผัดกะเพราอย่างนี้นะคะจะได้อร่อยแต่น้องใบบุญก็กิน เผ็ดไม่ได้นะคะ ยายหล่อนก็เลยมาเอามาต้มมาลวก จิ้มให้หลานกินนะคะ อ่ะเตาข้างนี้ก็ต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้เอาไว้แกงพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้ต้มเอาไว้แกงพรุ่งนี้นะคะครั้งนี้หน่อไม้สด ซื้อหน่อซื้อหน่อไม้สดมาสองหน่อนะคะ หน่อ หน่อก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นะคะ หน่อไม้ <coughs> นึกอยากกิน ทางนี้ได้หรือยังเนาะอุ่นปลาหมึก โอ้ ไม่รู้ว่าต้มไม่รู้ว่าอุ่นนานเท่าไหร่ ยายหล่อนก็ยังไม่รู้เลยค่ะ อืมเออถ้าเอาเดี๋ยวพริกก่อน อืม เดี๋ยวพริกก่อน เออ เออเออเออคล้ายๆปลาดาวนะคล้ายๆดาวเนาะ อืมพอดีหม้อพอดีเลยอืมอุ่น อืม เดี๋ยวให้ให้เขาเดือดอีกให้น้ำเดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ อืมปิดฝาก่อน ปิดฝาก่อนนะคะ อืมให้เขาเดือดให้เขา เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะก็ยกขึ้นมาซอย มาหั่น ให้หลานกิน นะคะ มาเด้อมากินกับน้องใบบุญเด้อจ้าผู้ใดอยากกินก็มาเด้อมาโลดเด้อ <coughs> มีครั้งเดียวครั้งเอ้ยมีครั้งแรกนี่แหละค่ะ ยายหล่อนซื้อมา อืมดูสิ ไปลำแลลำแลอยู่ว่าเออจะเอาไหมเนาะเอาไหมเนาะอยู่ดู แพง อืมหนวดเดียวนี่ก็แพง อืม นี่ค่ะเดือดแหละ เดือดผุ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 ดขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก่อน มันหนวดใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกก่อน อืม ได้แล้ว ได้แล้วข้างนี้ได้แล้ว อืม เดี๋ยวพริกอีก น้ำก็ท่วม ท่วมท่วมอยู่นะ อืม โอ้โอ้โอ้ นี่ค่ะ อืม อืม ตัวละตัวเป็นอย่างนี้เนาะมีแต่หนวดเนาะ ตัวตัวทำไมมันตัวสั้นอย่างนี้ ฮะปลาหมึกปลาหมึกอะไรเนาะทำไมมันทำไมมันตัวสั้นๆอย่างนี้อืม ยายหล่อนก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละอืม ทำไมตัวสั้นๆทำไมมันมีแต่หนวดเออ ยายก็ไม่เคยกินนะเนี่ย ยายหล่อนยังไม่เคยกิน เลยนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นตัวมันเหรอ เอ๊ะทำไมมันตัวสั้นๆ มันจะมันจะไปแบบไหนเนี่ย ตัวเป็นๆ ตอนมันยังไม่ตายนะมันจะไปแบบไหน มันจะคานคานคานไปอย่างนี้เหรอ หรือว่าหรือว่าอยู่กับที่หรืออะไร เออ เดี๋ยวเราจะหล่อนเบาไฟลงก่อน อ่ะ ยายหล่อนจะเบาไฟลงอีก ไฟแรงไป อืม <coughs> สุกแล้วมั้งเนี่ย อืมยายหล่อนก็ไม่รู้นะ มันสุกหรือยังเนาะ หอมละ เดี๋ยวนะ อืม สุกแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวพลิกอีกข้างหนึ่ง ให้หลานกิน หลานก็ประมาณ เจ็ดขวบนี่แหละค่ะ เจ็ดขวบกว่าๆนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวเอาข้างนี้อีกนิดนึง นะคะ อืม ยายหล่อนปิดแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ อืม ปิดไฟแล้วจ้า คงจะสุกแล้วแหละ แล้วก็ออกไปหั่นเนาะ ไปซอยไปหั่นไปหั่นเป็นชิ้นๆให้หลานกินนะคะ จะไปกินกับข้าวด้วยล่ะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหล่อนด้วยนะคะ ยายหล่อนขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ